น้อยเพิ่นให้มื้อนั้น 500 เนาะ สาวบุญไปแตกเอา 100 หนึ่งน่ะ 1,330,000 เงินของอันออสเตรเลียเนาะ พอดีได้ 6,650,000 เลขมื้อเช้านี่เงิน 500 เลยสั่งปูนมาก่อนสองโตน ถ้ามันบ่พอแหละสิไปเอาใหม่ มันบ่พอก็บ่หลายดอก เห็นช่างเพิ่นว่า 50 เฮาสิเอามา 40 ก่อน ยกได้ละติซ้ำนี่
ດົນເຕີບແລ້ວໃດ໋.
2 ปีแล้วบ่จักบ่
ແມ່ນ 2 ປີ
จื่ออยู่บ่ทางขึ้น?
ຈື່ຢູ່ທາງຂຶ້ນ.
เพิ่นอยากให้ไปแจก หรือว่าเป็นพวกอีหยังก็ยังบ่ฮู้ว่าสิแจกหยัง เพิ่นว่าให้ลองปรึกษากันเบิ่งดูกับบ่าวสี เพิ่นว่า ก็เลยว่า เออ สิถามเบิ่งดอกว่ามันเป็นตาไปบ่ เฮาก็ยังบ่เคยหั้นนะ
ໂດຍ.
ก็เลยถามเบิ่ง กราบสบายดีเด้อ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคือเก่าคือเดิมกับสองสาวบุญมาพี่น้องเอ้ย พ้อกันมื้อนี้ก็นี่แหละ มาเฮือนน้องน้ำฝนคือเก่า มื้อนี้สาวบุญว่าสิโทรสั่งให้เพิ่นมาส่งปูน สิโทรให้มาส่งปูนให้ทางเฮือนน้องน้ำฝน สาวบุญสิสั่งมาสองโตนก่อน เฮากำลังโทรสั่งอยู่พี่น้องเอ้ย คือว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทางสาวบุญกะมีแนวสิเว้า สาวบุญก็ว่าสิบ่เว้าดอก ปกติสาวบุญก็บ่อยากไปอคติกับผู้ใด แบบว่ามัน <coughs> แบบว่าคอมเมนต์ตัวนี้หั้นนะพี่น้อง เกี่ยวกับคอมเมนต์ เกี่ยวกับการช่วยเหลือนี่แหละเนาะ ช่วยเหลือทางเฮือนน้องน้ำฝน ทางเฮือนน้องแต๋วว่าซี้แหละ คือทางเฮือนน้องแต๋วเนี่ย สาวบุญกะเคยสมทบไปแล้ว จุดตั้งเสาเทคานให้ทั้งสาวแต๋ว ทั้งแร่ ทั้งทราย ทั้งปูน สาวบุญก็สมทบไปแล้ว หลังจากนั้นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากช่วยทางน้องน้ำฝน อันนี้สาวบุญก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยผู้ใดเนาะ มันเป็นเงินของเพิ่น เพิ่นอยากช่วยไผก็ขึ้นอยู่กับสิทธิ์ของเพิ่น ทางผู้ใหญ่ใจดีหั้นแหละ มื้อนี้ทาง FC เพิ่นจักเพิ่นเครียดเพิ่นซังผู้สั่งสาวบุญนี่แหละพี่น้องเอ้ย แบบ ตลอด ผู้นี้หั้นนะ ที่เพิ่นว่าให้สาวบุญนี่ สาวบุญก็พยายามสิลบล้างแบบบ่อยากจด บ่อยากจำ บ่อยากเว้า บ่อยากพาดพิง บ่อยากเว้าให้ FC แต่นี่ถ้า FC ผู้ใดเพิ่นเว้าดีนำ สาวบุญก็ดี อันนี้เพิ่นเว้าแบบว่าเครียดแบบอคติให้สาวบุญตลอด คอมเมนต์นี่นะ คือนี่เนี่ยนี่สาวบุญมาช่วยน้องน้ำฝนนี่ เพิ่นก็ว่าให้สาวบุญว่า อีบุญว่าซั่น อีบุญมา มันปากหวานกล้วยดิบว่าซั่น พูดอะไรก็ไม่ตรงปกว่าซั่น ผู้ใหญ่ใจดีก็ตาถั่ว ตาบอดสี หลงคารมมันหมดว่าซั่น เพิ่นว่าให้สาวบุญนี่ปากหวานกล้วยดิบว่าซั่น ให้เว้าให้ผู้ใหญ่หลงใหลก็แม่น ยั่วผู้ใหญ่มาช่วยก็แม่น อันนี้คอมเมนต์หลายเทื่อแล้ว กะคนเดียวกันนี่แหละ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หลายเทื่อ แต่สาวบุญกะสิเอาแต่โตมันแบบเพิ่นเว้าแบบหนักแน่หั้นนะ โตนี้ก็หนักได้ แบบว่ามีอีกคอมเมนต์หนึ่งกับผู้เก่า เพิ่นว่าทางน้องน้ำฝนนี่ มื้อนั้นสาวบุญเอาเสื้อเอาผ้ามาให้เนาะ เป็น FC จากฝั่งไทย เพิ่นเอามาให้ สาวบุญก็ว่าสิเอาไปหาแจกอยู่ แต่ยังบ่ทันได้ไป สาวบุญก็เลยเอามาให้ทางน้องน้ำฝนนำ เพิ่นก็ยังคอมเมนต์มาว่าฝากมาให้เยอะๆ เลย เวลาเผาจะได้ เอ้ย จะไม่ได้ใช้ฟืนว่าซั่น แบบคล้ายๆ เวลาตายแล้วเอาเครื่องเผาบ่หาฟืนหั้นนะ อันนี้ก็หนักเกินพี่น้องเอ้ย เว้าเกินไปหั้นนะ สาวบุญก็เลยว่าเพิ่นคืออคติแท้หั้นนะ การช่วยเหลือนี่สาวบุญก็ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นตัดสินใจของเพิ่นเอง สาวบุญบ่ได้ปากหวานหรือว่ากล้วยดิบคือเพิ่นเว้า สาวบุญก็เฮ็ดตามภาษาของสาวบุญ ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเอง เพิ่นถืกชะตาของเพิ่น คือเพิ่นให้สาวบุญมาช่วยน้องน้ำฝนนี่ มาเฮ็ดให้ สาวบุญสิไปเฮ็ดให้ผู้อื่นมันก็บ่ได้ เพราะว่าความต้องการของผู้ใหญ่เพิ่น จุดประสงค์ของเพิ่นคือช่วยของน้องน้ำฝน เพิ่นเอามาให้เฮ็ดเฮือนน้องน้ำฝน สาวบุญสิเอาไปสมทบไปทางเฮือนสาวแต๋ว หรือเอาไปทางโรงเรียนก็บ่ได้ อันนี้มันเป็นสิทธิ์ของผู้ใหญ่เพิ่นสิช่วยผู้ใด อันนี้เพิ่นเว้าให้สาวบุญโดนโพด ดุโพด สาวบุญกะเลยเอามาเว้าซะมื้อนี้เนาะ สาวบุญก็เลยคัดเอาตัวนี้แหละมาเว้า ถ้าว่าเพิ่นบ่เว้าถึงผู้หลักผู้ใหญ่ สาวบุญก็สิบ่เว้าเลย อันนี้เพิ่นว่าผู้ใหญ่ก็ตาถั่วตาบอดสี หลงคารมสาวบุญว่าซั่น โอ้ย อันนี้เพิ่นก็ยังเก็บเอาบ่เว้า เอาแต่ความคิดโตเองมาให้คนอื่นใช้ เก็บไปใช้กับตัวเองซะ ที่คำว่าปากหวานกล้วยดิบฮะ เจ้าที่เคยใช้อะเนาะ เว้าให้สาวบุญดุได้พี่น้องเอ้ย จักเพิ่นไปเครียดไปซังไปซัง อิจฉาสาวบุญหยัง สาวบุญกับช่องน้อยๆ ผู้ติดตาม 5-6 หมื่น สาวบุญก็เฮ็ดตามผู้หลักผู้ใหญ่ ช่องของสาวบุญกับผู้ติดตามบ่หลาย คนเบิ่งก็บ่ได้หลาย แต่ว่ายังมาคอมเมนต์แบบอคติกับสาวบุญ คนเบิ่งสาวบุญนี่หลักพัน 2-3 พันก็ว่าหลาย แต่สาวบุญก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองเฮ็ด สิ่งที่ตัวเองทำ สาวบุญมักในจุดนี้ ผู้ใหญ่เพิ่นมอบเวียกให้ สาวบุญก็ขอบบุญขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าว่าบ่มักเบิ่งสาวบุญก็ให้กดผ่านซะ บ่ต้องมาด่ากันหรือว่าเว้ากันเกินไปดอกเนาะ ถ้าบ่มักก็แค่เลื่อนผ่าน สาวบุญก็ขอบใจ FC ที่ให้กำลังใจสาวบุญ ผู้ที่เพิ่นมักสาวบุญก็เข้าเบิ่ง ผู้บ่มักให้ผ่าน บ่แม่นสิเว้าให้กันจั่งซี้ สาวบุญบ่อคติ คิดว่าสิบ่เว้าแล้วก็มันลอยขึ้นมาอีกนะพี่น้อง ก็เลยอยากเว้าซะ สาวบุญขอบใจ FC ทุกคอมเมนต์ที่ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจสาวบุญ ผู้ที่เพิ่นเว้าดีกับสาวบุญ สาวบุญขอบใจ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง ใกล้ปีใหม่มาแล้วเด้อ ขอให้มีแต่ร่ำรวยเงินทอง ขอให้สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตทุกผู้ทุกคนที่เพิ่นมาคอมเมนต์ดีๆ กับสาวบุญ แล้วก็ให้กำลังใจสาวบุญเนาะ อันนี้ถ้าว่าสาวบุญเว้าผิดพลาดประการใด หรือว่า FC ทุกคนที่เพิ่นนั่น สาวบุญก็ขอโทษขออภัย สาวบุญได้ออกมาเว้ามื้อนี้ เดี๋ยวสิเข้าไปทางเฮือนน้องฝนก่อน กับสิไปถามทางบ่าวสีเนี่ย ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากให้สาวบุญไปหาแจกเครื่องแจกของทางเหนือพู้นแน่พี่น้องเอ้ย ว่าทางบ่าวสีนี่สิโอเคบ่ ทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้สาวบุญนี่ไปกับบ่าวสีว่าซั่น เพราะว่าสาวบุญเคยไปกับบ่าวสีเนาะ เดี๋ยวทางสาวบุญสิไปถามทางบ่าวสีนำ มื้อนี้ก็มาโอ้มาลมจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ขอมกขอบใจเด้อที่ให้กำลังใจสาวบุญ FC เนาะ เข้าไปก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้พู้นทางน้องน้ำฝนกับพันมันปอกๆ อยู่ พู้นทางเฮือนทางซานเปิดน้ำสิเบิดบ่จั่งใด ขอบบุญขอบคุณเอื้อยอ้ายที่ให้กำลังใจ และก็ให้เวียกให้งาน มีหยังหั่นน่ะ ไห้บ่ โดย สบายดี นั่งพันอันผู้เดียวละไห้ บัดนี้ผัวไปใช้บ่มาพันซอย
เอาไปเอามัน
เอาไปเอามัน เราไปออกไปเอามัน
โดย
อันนี้เอามาหึงไปได้
เอามาเมื่อเช้านี้
เออ
เอามาแล้วก็เอาไปเอาอีก
เอาไว้เนาะ ตัวนั้นแห้งแล้วตัวนั้น
โดย ตอนแลงก็อันนี้ใส่กระสอบไว้
มันแห้งก็ใส่กระสอบไว้ กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับส้มผัก
ส้มผักมาใส่
อันซื้อเอา
ไป มันปักปักปักเลย เฮ็ดพันยาวสิบะ
เขาว่ามันพันแบบนี้มัน มีได้น้ำหนักเพิ่นว่า
โอ
เพิ่นที่ว่าเพิ่นเคยขาย
้ อ๋อ
เพิ่นมาบอกว่า
อ๋อ
มันแบบมันแห้งแล้วมันยาวแล้วมันยังหนัก เพิ่นเฮ็ดแบบนี้
ผู้เพิ่นเคยเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแนวนี้
โดยเพิ่นบอกว่าเฮ็ดแบบนี้
โอ้เพิ่นบอก
โดย
อืม
ก็เลยเฮ็ดลองเบิ่ง
เฮ็ดตามเพิ่นบอก
โดย
มันน้อยมันบ่มีน้ำหนักเนาะ
โดย
แม่นอยู่มันแห้งไว
แม่น
จักมื้อได้ฮุบนี่
นี่บ่
อืม
3 มื้อก็ได้ฮุบคันว่ามันอันนั้น
ก็ต้องใส่ไปขุดอีก
เพิ่นขุดแล้วเพิ่นเอาไปใส่กระสอบ
อ๋อไปขุดแล้วแล้วออกไปฮุบเอา
เพราะว่าเพิ่นไปขุดไว้แต่วานนี่พุ่น
อ๋อไปขุดแต่ว่า
แล้วเพิ่นเอามามื้อเช้านี่สอบหนึ่ง แล้วก็เอาไปเอาอีก
ใช้ก้นรถถีบเนี่ยมา
ใช้รถเข็น
ไว้ใช้ล้อนั่นบ่
โดย
ออกไปแต่เช้าพุ่น อันเอาใบอันบินอันแม่ให้ไว้มื้อนั้นเด้เอามาดูแม่สิโทรให้เพิ่นเอาปูนมาส่ง
บินบ่
แม่ เอามาโทรเบิ่งดู ให้น้องน้ำฝนขึ้นเอาเบอร์ก่อน โทรให้เพิ่นมาส่งปูนพี่น้องเอ้ยไปเอาเองมันบ่ไหว นะแม่ซื้อมาเกี้ยงมาฝาก
โดยขอบใจ
คันเฮาไปเอาเองมันก็บ่ไหวเพราะว่า เงินของแม่น้อยเพิ่นให้มื้อนั้น500เนาะสบุนไปแตกเอา100น่ะ1 ล้านกัน1,330,000เงินของออสเตรเลียเนาะ พอดีได้6,650,000เลขมื้อเช้านี่เงิน500เลยสั่งปูนมาก่อน2โตน ถ้ามันบ่พอแหละสิไปเอาใหม่มันบ่พอก็บ่หลายดอกเห็นสร้างเพิ่นว่า50เฮาสิเอามา40ก่อน แต่ไปแตกมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เปิดซะนี่วะ
โดย
งดก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โอ้โต
เมื่อวานนี้ก็ใส่มื้อเช้านี้ก็เพิ่มอีก
แม่นบ่อันนี้หยบลงได้บ่ทางในหยบบ่
โดย โดยยบอยู่
ตัวนี้บ่ฟ้าวใส่ก็จ้าบัดนี้
โดย
มันแน่นแล้วอันนี้มันเป็นดินทราย มันเป็นดินทรายกันใดนี่ เห็นบ่เฮา กองไว้มันก็บ่ไหลลง อัน คือเสียงลูกเจ้าให้
พุ่นอยู่พุ่น
บ่
อยู่นำแม่โต
เพราะว่า แห่คือกันเฮาต้อมไว้ เฮาต้อมไว้อันดีที่สุด จ้ะ โอ้นี่เด้ คันว่ามันมั่งแล้วเฮาจังค่อยเคลียร์เบิ่งเข้าไปได้บ่นี่
<laughs> ลองเบิ่ง
หนึ่งจังอุ๊บว้าพลาดตันนั่งนี่คักแล้วนะฝน
<laughs>
โอ้จ้ะนี่เด้ เด้เพิ่นยบลงนี่ อันนี้ แน่นอยู่ พอก่อนบัดนี้บ่มันยกได้แล้วติซ้ำนี่ ใส่ยกพอดีพอสร้างเพิ่นมา ให้มันอันนั้นลงได้เฮาจังหาเอาเสียมจกเฮ็ดมาหั่นนี่ใส่ตามแจมันนี่เด้อ
โดย
ให้ต้องใส่เฮ็ด ว้าเด้อไปบ่ได้เด้ทางพุ่นกับผู้โอ้โธ่ มันก็วืกลงเนาะ คักๆๆบัดนี้ <coughs> อ่ะขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นไอเนาะ แจ้งอยู่บ่ สั่งปูนก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว น้ำฝนไปอันถ่าก่อนแม่ก็ได้เดี๋ยวสิคุยเวียกกับบ่าวสีก่อนจักหน่อยเด้อ
โดย
อ่ะไปให้ลูกกินจักฉมจักหวานเก็บไว้เด้อเบอร์โทรนี่เด้อโทรให้เพิ่นมาส่งปูนพี่น้องเอ้ย เบิ่งใส่ก็ ทางบ่าวสีเด้แท้บ่าวสีเด้มาพี่แน่บ่าวสีจักหน่อย ฮะ อ้าวเอิ้นหาแม่เด้ เบเปิดแล้ว
สบายดีเด้อ
โดยสบายดีนะทางบ่าวสี หายหน้าไปหามื้อ
สี่หามื้อ
จักแล้วจักสี่มื้อห้ามื้อแม่นบ่จะไปจักมื้อจ้ะ ไปไสว่า
สี่มื้ออยู่เพื่อนฝากไก่แน่
ไปฝากไก่
แม่นลูกค้ามาเอาไก่แน่
ไปฝากไก่มื้อนี้เพิ่นมานำอีกมื้อนี้ มาก็พอดีแท้ข้อยก็
หึ
ไปนั่งคุยกันอยู่ไสดีวะ นั่งอยู่นี่บ่เฮ้ย
น้องอยู่ไสก็ได้อะเนาะ
บ่ปะไปเฮ็ดสีอยู่พุ่นในปะยันว่าเด็กน้อยให้หยังมันสิเข้าอัน ก็อ่ะมายืนลมกันอยู่พี่กันจักหน่อยอ่ะนั่งลง นั่งเกิบเฮานี่แหละนั่งก้นเฮานี่แหละสิเอ้ย
โอ้ย
นั่งก้นเฮานี่แหละ
มีแนว
บ่ได้มีก้นไผมานั่งเนาะเถาะก้นเฮาเองนะ นั่งล้มกันนี่แหละ มันเบิดเวียกเบิดงานได้สร้างเพิ่นบ่ทันมานี่
เพิ่นบ่ได้มาได้บ่บัดนี้
ก็ฟังเบิ่งนี่แหละ ยังบ่ฮู้ว่า มามื้อใดหรือตอนใดขึ้นอยู่กับว่า เงินมาก่อน ตอนนี้มันเงินเบิดเด้
งบยังบ่พอบ่
แม่นมันมีแต่งบปูนเด้มันบ่ได้ค่าสร้างมันก็มาบ่ได้
โดย
บ่ได้ค่าสร้างมันมาบ่ได้เด้ ที่ว่ามานั่งคุยกับเจ้าก็ข้อยอยากปรึกษากันนี่แหละเรื่อง ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้เฮานี่ ขึ้นไป ทางเซโปนเพิ่นว่าถามเบิ่งบ่ซีดูเราเคยไปอยู่บ่เราว่า เป็นตาไปได้บ่เรานะ
ก็ว่าเคยก็เคยไปอยู่เทื่อนึง
บ่
ไปกับบ่เสียงตะกี้
โอ
ก็ถนนหนทางก็บ่เป็นตายากดอก
้ จักปีละข้ามมานี่
โดนเติบเลยได้
2 ปีแล้วบ่จักบ่
แม่น
จื่ออยู่บ่ทางขึ้น
2 ปีแล้วบ่จ๊ะ เจออยู่ทางขึ้น
เพิ่นอยากให้ไปแจกหรือว่าเป็นพวก อิหยังก็ยังบ่รู้ว่าสิแจกหยังเพิ่นว่าให้ลองปรึกษากันเบิ่งดูกับเบาสีเพิ่นว่า ก็เลยว่าเออสิถามเบิ่งดอกว่ามันเป็นตาไปบ่เราก็ยังบ่เคยหั้นนะ
โดย
ก็เลยถามเบิ่ง แบบเราขึ้นไปแบบแจกตามถนนหนทางซี้บ่
แม่นแบบว่าเราขี่รถขึ้นไปก็แบบบ้านคนแบบอยู่ใกล้แคมป์ภูแคมป์ผาแบบ นั้นนะเราก็ย่างขึ้นไปแจกประมาณนี้นะ
อืม
เราไปใหม่ก็มันมีดอกบ้าน เขาเจ้าทุกข์ยากแคมป์ถอกแคมป์ทางนะหลายอยู่ดอก
แต่เจ้าเคยเห็นอยู่ติ
แม่น
อืมอือๆๆ
บ่ในทางมันยากเราก็บ่ขึ้นเด้เนาะ
<laughs> เราก็ไปบ่อนมันสบายก่อนเรายังบ่รู้เนาะ
แม่นแม่น
แบบเพิ่นอยากไปหาแจกหยังก็เบิ่งนำกันนี่แหละว่ามื้อใดสิได้ไปอันนี้ก็ปรึกษากันก่อนหั้นนะ
โดย
เลาว่าถามเบิ่งบ่สีเด้อเลาสิไปนำอยู่บ่เลาว่าเจ้าสิไปนำข้อยอยู่บ่
ไปอยู่ไปอยู่
คันเจ้าบ่ไปข้อยก็บ่ไปคือกันแหล้วข้อยก็บ่มีหมู่ <laughs> คันว่าเป็นไปได้คันว่าเจ้าอยากให้พ่อเจ้าไปนำก็ลองชวนเลาก็ได้ยันว่าเลาอยากไปเลาะเปิดหูเปิดตาเลาหั้นนะ
สิลองชวนนะเบิ่งคันเราสิไปนำ
ถามเลาลองเบิ่ง
<laughs>
<laughs> ไปบ่พ่อไปจับกล้องให้เราหั้นนะ <laughs>
เราก็บ่เคยไป จักเทื่อแล้วก็
ข้อยก็บ่เคยไปทางไกลเนาะ
ไปไกล แม่น
เห็นว่าอยากให้เลาไปนำเพราะว่าเออให้หาเลาะเบิ่ง
เปิดหูเปิดตา
หูเปิดตาอยู่นำไร่นำนาหลายก็คิดฮอดผู้ที่จากไปเนาะ
โดย
อยากให้เลาเปิดไปลองเบิ่งพวมผู้เอื้อยยังอยู่เรือนหั้นนะทันได้ไปบ่เอื้อยน่ะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังเฮ็ดบัตรทันออก
เฮ็ดแล้วบ่
เฮ็ดแล้ว
เท่าใดเฮ็ดบัตร
3,500
บัตรออกพู้นแหล้วเนาะ
แม่น
คันว่าไปก็เดี๋ยวข้อยก็สิบอกทางเพิ่นหากยังบ่รู้ว่ามื้อใดสิได้ไปเลาว่าลองปรึกษากันกับบ่าวศรีเบิ่งเด้อเลาว่า
โดย
ข้อยก็เลยว่าเออได้ๆเดี๋ยวสิถามบ่าวศรีเบิ่งว่า คันเจ้าตกลงว่าไปข้อยก็สิเว้านำเพิ่น ว่าสิได้ไป
ไปไป
เรายังบ่เคยเราก็ แจกเล็กๆน้อยๆไปก่อนถ้าว่าเราลึงเราเคยแล้วก็จั่งว่ากันอีก
แม่น บัด รอบหน้าก่อนเนาะรอบนี้ขึ้นไปเบิ่งถนนหนทางก่อน
โดย แล้วเราก็ถ้าว่ามื้อใดสิได้ไปเราก็ สิแจ้งบอกทาง FC อยู่ทางคลิปทางในคลิปในหยังก็ได้แต่อันนี้อันเราปรึกษากันก่อน
โดย แม่น
ว่าบ่าวศรีสิไปนำบ่หั้นนะ
นั่งลมกันก่อนปรึกษาก่อนจักแม่นมื้อใด
เอ้ยปรึกษาก่อนแต่ก็ยังบ่รู้ว่ามื้อใดสิไปอันนี้ปรึกษากันว่าศรีก็สิไปนำอยู่แล้วก็สิคุยกับทาง
โดย
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ก็บ่มีอิหยังหลายดอกพอไปรู้เส้นทางก่อนแล้วว่าอยากไปให้แจ้งหั้นนะเลาว่า
ไปบัดรอบหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะ
โดยถ้าว่าเป็นจั่งใดก็คันว่าเราโอเคเทื่อหน้าเทื่อในก็จั่งว่าใหม่เลาว่า
โดย
ช่วงช่างเพิ่นพักนี่นะก็เลยว่าอยากหาทางไปว่าเพิ่นบอกเพิ่นอยาก ให้ไป
แบบลองหาแบบประสบการณ์ใหม่นำเนาะ
โดยใหม่ๆ
ยังบ่เคยไปทางนั้นจักเทื่อ
ยังบ่เคย เพิ่นก็เลยอยากให้ไปขึ้นไปเบิ่งเพราะว่า ทางพี่มันก็ ช่วย เพื่อนน้องน้ำฝนอยู่ ก็เฮ็ด ได้พออยู่พอเซาแล้วเพิ่นก็อยากว่าอยากขึ้นไป ติดตามเบิ่งนำกันเราก็บ่รู้ว่ามื้อใดอันนี้เพิ่นบอกข้อยเช้านี้ ลองถามเบิ่งเด้อเพิ่นว่าคันไปแล้ว
โดย
เพิ่นสิบอกอีกนะเราก็จั่งสิบอกอีกประมาณ คันได้ขึ้นก็สิได้ขึ้นก่อนปีใหม่
แม่นแม่น
คันได้ขึ้นก็มื้อนี้วันที่หยัง25บ่
25มื้อนี้
อ๋อ วันที่25คันไปก็สิไปนอนจักคืนได้ก็มาแหล้วเราก็ได้เรายังบ่รู้เส้นทางเดะแฮ่งบ่ลึงไผซ้ำเนาะว่าสิ
<chuckles> บ่จักเนาะเทื่อไปหลงทางบ่จักทางมาอีกแล้ว
<laughs>
<chuckles>
เจ้าไปแต่กี้เจ้าพักอยู่พู้นบ่หรือกลับคืน
แม่นพักอยู่พู้น
หาบ้านพักบ่
แม่น
เราก็สิหาแบบนั้นแหละหาบ้านพักบ้านพริกแถวนั้นแหละเนาะ ไปซะตามนี้แหละพี่น้องเอ้ยวันนี้ปรึกษากันก่อนมื้อใดสิไปก็สิจั่งสิแจ้งให้ทาง FC เรารู้อีกเทื่อหนึ่งเนาะว่าสิเนาะ
โดย
ไปเดี๋ยวเข้าไปทางเรือนน้องน้ำฝนก่อนบัดนี้
โดยโดย
ถ่ายได้จักคลิปแล้วเจ้านะ
ยังนะ <chuckles>
ไปไปซะไป
ไปไป
ไป เดี๋ยวไปพู้นก่อนบัดนี้
อ่า
ให้ทางบัญชีถ่ายคลิปก่อนปรึกษาหารือกันเรื่องสิขึ้นเชฟโปนนี่แหละ
โดย
เร็วๆนี่แหละได้ไปก็บ่เกิน2-3มื้อดอกเนาะว่าสิ
บ่โดนบ่นานคันได้ไป
แม่น ไปไปเดี๋ยวกลับไปพู้นก่อนบัดนี้ ทางสบุญก็ได้คุยกันกับทางบ่าวศรีเนาะปรึกษากัน เดี๋ยวสิเข้ามา เลาะเบิ่งทางพี่ก่อน เด้อ โอ้เบิ่งด้านนี้ก่อน นี่แต่ โอ้ยุบลงอยู่เด้นี่ เปิดหน้าเปิดในใส่ก็ยุบลง โทรสั่งปูนกี้นี่ เอามาสองโตนก่อน เราบ่ได้ไว้ทางในดอกเราสิไว้ตารางเรือนพุ่น เราเอาไว้ทางนี้มันก็สิเกะกะ คัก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  กัน คัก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  โอ้บ่ได้ให้ทองใสเตาะไม้ตัวนี้ออกก่อน เตาะไม้ตัวนี้ออกมันจั่งบ่เกะกะปานใด เอาเบิ่งทางพี่ก่อน เออเด้อ ฮะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องมาลมกันเนาะ ทางสบุญกา โอ้ลมกันไปเล็กน้อยนี่แหละ ก็เว้าเรื่องคือสบุญเว้ามาหั้นแหละเนาะ มื้อนี้ก็ ได้เบิ่งรอปูนเพิ่นมาส่งก่อน เลาะเบิ่งคือสิหยุดเปิดใส่ก่อนแล้วบัดนี้ ย่างมาหาทางน้ำฝนกัน เรียบร้อยละพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่มาคาบยังอะนะ ได้ฟันปอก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 ไปลำมันนี่เก็บเมียนบ่ลำมัน
บ่
เก็บไว้ปลูกอีกเอ้า
มันปลูกบ่ได้แบบนี้
ฮะ
ต้องเอาลำยาวๆแบบนี้
แม่นบ่ของเจ้ามันลำเป็นแนวใดซะของเจ้า
เอาแบบยาวๆก็ยาว
ยาว
ตัดเอาลำมันออกแล้วค่อยกลน
แล้วจะมาเก็บไว้หลายอยู่บ่ลำมันน่ะ
ว่าหลายๆว่าหลายมันบ่มีเนาะมัน
<laughs> มันบ่งามบ่
<laughs> โดย
<laughs>
มันมีแต่แบบต้นน้อยๆ
ถ้าสิปลูกอีกก็ต้องหานำหมู่อีกแล้วบ่
ซื้อเอานำเพิ่น ช่วงนั้นเพิ่นเฮ็ดขายเด้
เพิ่นเฮ็ดขายแบบใดอะนะ
เป็นมัดมัดหนึ่ง30
อ๋อมัดละ30
โดย
จักลำหะ
ก็หลายอยู่หลายเติบอยู่
อืม
ขอเพิ่นบ่ให้ดอกขอ
ต้องซื้อแม่นบ่
โดยซื้อ
อ๋อ
เอาเพิ่นจัก2-3มัดนี่ก็ได้หลายแล้ว ถ้าแบบมันบ่ตาย
มาตัดเอาเนาะ
โดย ตัดประมาณส่ำนี้นี่บ่ตัดยาวดอก ตัดส่ำนี้
เสียบลงเสียบลงเลยติ
โดย
ขุดคูเอาเองบ่ปลูกนะหรือว่าแนวใด
ขุดเอาเอง
อ๋อขุด
ทางแล้วก็จูด ทางแบบป่าแบบนี้แล้วก็จูด จูดแล้วก็บัดนั้นก็ปลูกช่วงเดือน 5
ขุดเฮ็ดข่วยตูนบ่ซุมเจ้าเฮ็ดน่ะเฮ็ดแบบเป็นควยบ่คือเป็นคู
บ่ได้เฮ็ดเป็นครัวเลยนี่ปลูกแบบอันนี้เลย
แบบดินร่อนไปเลย
โดย
อ๋อพอมันจังหัวบ่ใหญ่แล้วจ้ะ
โดย
เขาเฮ็ดเขาสิเฮ็ดเป็นจุกเป็นจุกนี่แม่เห็นเขาเฮ็ด
แม่น
เพิ่นเอิ้นเฮ็ดควยตูนเพิ่นเอิ้นเฮ็ดคุยคุยคุยขึ้นซ้ำมันก็ซ้ำนี่
โดย
มันบ่เป็นคูมันบ่งามเฮ็ดคือซุมเจ้าปลูก ฮักโอ้ย เอารอปูนมาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะรอเบิ่งจักหน่อยก่อนมื้อนี้ก็ มาสั่งปูนมาไว้ก่อน จังได๋คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อทางน้องน้ำฝน
โดย
โอ้ยสบายดี คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามและให้กำลังใจคือเก่าพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณทั้งเอื้อยทั้งอ้ายที่ไว้วางใจมอบเวียกมอบงานให้ไปแล้วพี่น้องสำบายดี